ครับสวัสดีครับผมบังดลดลมนักเจจากเว็บไซต์เกษตรทำกินตอนนี้ผมพิงอยู่ที่ต้น อะโวคาโดสีขาว ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพเกษตรจังหวัดตากหรือว่าที่เรียกง่ายๆว่าเกษตรที่สูงพบพระอยู่ที่อำเภอพบพระจังหวัดตาก ต้นอะโวคาโดสีขาวๆนี้นะฮะ ไม่ใช่เป็นเป็นแหล่งกำเนิดมาอย่างนี้นะแต่ว่าคนเนี่ยเอาสีมาทานะสีน้ำธรรมดาเนี่ยแหละมาทาที่ต้นอะโวคาโดครับ ไม่ใช่ต้นนี้สีขาวนะ ทุกต้นสีขาวนะ นี่นะ ทุกต้นสีขาวหมดเลย นี่คนมันว่างงานหรือว่าขยันยังไงมาเอามาทาสีอะโวคาโดนะไม่ใช่นะ เมื่อกี้แอบกระซิบถามดูเจ้าหน้าที่อยู่นะ เขาบอกว่า ต้นอะโวคาโดเนี่ย ไม่ชอบแดดยามบ่ายนี่ มีชอบแดดยามบ่ายไม่ชอบแดดยามบ่ายด้วยเหรอ นี่นะ
ค่ะอะโวคาโดนะคะที่ว่าต้องทาสีขาวเนี่ยเพราะว่าเขาอะเป็นไม้เนื้ออ่อนเขาไม่ช่วยชอบแสงแดดค่ะเราก็เลยเอาสีขาวเนี่ยมาทาที่ลำต้นเขา
อืม อืม
เพื่อให้สะท้อนแสงนะคะเป็นการเก็บกักความชื้นในตัวด้วยแล้วก็ไม่ให้ผิวเขาไหม้อะค่ะ
อืม อืม อืม
นะคะ
ถ้าเกิดว่าเราไม่ทาสีผิวผิวยังไง
ผิวเขานะคะจะไหม้ไหม้ไหม้เร็วขึ้นนะคะ โดยจะเป็นแผลแล้วก็แห้งแล้วก็เปลือกเขาจะแตกนะคะ
โอ
ใช่ค่ะต้นเขาก็จะแห้งตายได้
้ แล้วถ้าเกิดชื้นขึ้นมาอาจจะเป็นราได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะนี่ก็เป็นการรักษาความชุ่มชื้นในฤดูแล้งด้วยเพราะว่าแปลงเราเนี่ยอ่าพื้นที่แถบเนี้ยมันแล้งได้แล้งบ่อยอย่างเงี้ยค่ะ
ทุกสายพันธุ์หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะส่วนมากเราจะทาไว้ทุกสายพันธุ์เลยนะคะเป็นการรักืษาเก็บความชุ่มชื้นแล้วก็แล้วก็ข้อดีของเขาอย่างคือเป็นการรักษาเอ่อพวกโรคแมลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ให้เข้าต้นด้วยอีกอย่างประการหนึ่งค่ะ
อ ม อืม อ๋อเขาบอกว่าที่จะไม่ชอบจริงๆแดดยามบ่ายใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเขาชอบแดดยามเช้าแต่ไม่ชอบแดดยามบ่ายเพราะว่ามันแรงไปค่ะ
อ๋อ อ๋อ
มันจะทำให้เปลือกมันใบมันไหม้ได้ค่ะ
อ่าขอโทษครับขอทราบชื่อเจ้าหน้าที่นิดนึงนะฮะ
ชื่อจุลีพรเพียรทองค่ะเป็นนักวิชาการเกษตรค่ะ
ครับนี่คือว่า ต้นอะโวคาโดสีขาวเกิดมาจากว่าต้นอะโวคาโดนั้นไม่ชอบแดดยามบ่ายแต่ชอบแดดยามเช้าถ้าเจอแดดยามบ่ายเมื่อไรงอแงมันก็คนผิวมันจะแห้งมันจะแตกเขาก็เลยทาสีให้เพื่อสะท้อนแสงนั่นเองครับ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะต้องต้องเป็นสีน้ำเท่านั้นนะคะห้ามเป็นสีน้ำมันเด็ดขาดนะคะ
อ๋อครับต้องเป็นสีน้ำนะสีน้ำสีรองพื้นนี่ก็ได้ใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
ครับไม่ใช่แต่สีน้ำมันไม่ได้นะครับต้องต้องจำไว้ด้วยไม่ใช่ว่าจู่ๆเขามาเอาสี
ค่ะ
สีน้ำมันมาทาไม่ได้นะต้องสีน้ำอย่างเดียวนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ